จะตั้งใจปฏิบัติ
จะตั้งใจปฏิบัติ
ในพระธรรมวินัย
ในพระธรรมวินัย
ในพระศาสนา
ในพระศาสนา
ในพระของพระศาสดา
ในพระศาสนา
ของพระศาสดา
ของพระศาสดา
ให้เกิดคุณค่า
ให้เกิดคุณค่า
ให้เกิดความเจริญ
ให้เกิดความเจริญ
ให้เกิดบุญกุศล
ให้เกิดบุญกุศล
และขอส่งบุญกุศลนี้
และขอส่งบุญกุศลนี้
ถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติญาติทั้งหลาย
ญาติญาติทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
เจ้ากรรม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีความเจริญ
มีความเจริญ
ในการดำเนินชีวิต
ในการดำเนินชีวิต
ในการประพฤติปฏิบัติ
ในการประพฤติปฏิบัติ
ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป
จนถึงที่สุดแห่งทุกข์
จนถึงที่สุดแห่งทุกข์
คือพระนิพพาน
คือพระนิพพาน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ
อากาศ
จะโภมาตาเทวานาคามเหสิกา
ตามรอยบาทพระศาสดา
ตามรอยบาทพระศาสดา
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
ซึ่งเขาคิชกูฏ
ซึ่งเขาคิชฌกูฏ
อันเป็นสถานที
อัน่เป็นสถานที่
ประทับ
ประทับ
ของพระศาสดา
ของพระศาสดา
พระสารีบุตร
พระสารีบุตร
พระโมคคัลลานะ
พระโมคคัลลานะ
และเหล่าพระอริยะทั้งหลาย
และเหล่าพระอริยะทั้งหลาย
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมสักการะบูชา
ขอน้อมสักการะบูชา
และขอปฏิญาณตนว่า
และขอปฏิญาณตนว่า
จะตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
ภาวนาปฏิบัติ
ภาวนาปฏิบัติ